เมื่อผู้แสวงบุญได้เดินทางมายังกรุงราชคฤห์ควรหาโอกาสไปเยี่ยมชมวัดไทยสิริราชคฤห์วัดไทยที่ตั้งอยู่ในบริเวณเขตเมืองเก่า ซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขาทั้ง5ลูก วัดไทยแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2546 มีเนื้อที่ประมาณ 10 ไร่ อยู่ไม่ไกลจากเวฬุวันมหาวิหาร วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา โดยมีพระครูประหลัดสุวัฒนพุทธิคุณ พระมหาด็อกเตอร์วิเชียร วชิระวังโส เป็นผู้ริเริ่มดำเนินการก่อสร้าง ในนามพุทธบริษัทชาวไทย โดยดำริจากการจัดงานฉลองอรรถกถาฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สังคายนาย้อนยุค ณ ถ้ำสัตบรรณคูหา เมื่อปีพุทธศักราช 2544 โดยที่ตั้งของวัดไทยสิริราชคฤห์อยู่บริเวณด้านหน้าภูเขาเวภารบรรพต สถานที่ทำปฐมสังคายนาในสมัยพุทธกาล ศาสนสถานและถาวรวัตถุภายในวัดไทยสิริราชคฤห์ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างจนถึงปัจจุบันมีความเจริญรุดหน้าไปมาก เวลานี้มีอาคารต่างๆหลายหลัง เช่น กุฏิจำพรรษา อาคารสถานพยาบาล อาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ศาลาโรงทาน วิหารพระพุทธมงคลราชคฤห์ ลานธรรมจักร วัดไทยสิริราชคฤห์คือศูนย์กลางพุทธศาสนิกชนชาวไทย ที่เดินทางมาจาริกยังกรุงราชคฤห์แห่งนี้ ผู้แสวงบุญส่วนใหญ่จะแวะเวียนมาพำนัก รับประทานอาหารและทำบุญอยู่เป็นนิจ
นครราชคฤห์ถือว่าเป็นเมืองหลักของพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เสด็จมาประทับที่นี่ ในพรรษาที่สองหลังจากที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว และที่สำคัญก็คือที่นครราชคฤห์ มีพระราชาคือพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งถือว่าเป็นพระราชาผู้ที่ มีความศรัทธาเลื่อมใสในศาสนาต่างๆ และที่สำคัญนครราชคฤห์หรือแคว้นมคธในสมัยพุทธกาล เป็นแคว้นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ นะเป้าหมายที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาที่นี่ก็เพื่อที่จะ มาโปรดชาวนครราชคฤห์ก่อน เพื่อให้เมืองอื่นๆนั้น ได้นับถือพุทธศาสนาตาม ฉะนั้นอาตมาก็เลยพิจารณาว่านครราชคฤห์เป็นเมืองสำคัญในประวัติศาสตร์ และที่สำคัญก็คือมีวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา ก็เลยตัดสินใจเดินทางมาสร้างวัด ในนามพุทธบริษัทชาวไทยขึ้นณสถานที่แห่งนี้นะอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์หลัก ในช่วงนั้นถ้าจะบอกว่านครราชคฤห์ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองหลัก ของพระพุทธศาสนา ก็แน่นอนว่าประชากร ในนครราชคฤห์ นะมีประมาณ100 ล้าน นะฮะ และที่สำคัญก็คือมีศาสดามีเจ้าลัทธิอยู่ถึง6ศาสดาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาที่นครราชคฤห์จึงเป็นการมาทำสงคราม นะแย่งชิงพื้นที่ ถ้าจะพูดไปแล้วแต่เนื่องด้วยว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา วัตถุประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงต้องการ คนที่มาเป็นชาวพุทธเนี่ยจะต้องมีปัญญา ไม่ได้มีความประสงค์จะต้องการให้คนมาเป็นชาวพุทธมากด้วยปริมาณ จะสังเกตเห็นจากการที่ พระโมคคัลลานะ ได้เหาะขึ้นไปเอาบาตรของท่านเศรษฐี เพื่อที่ จะประกาศให้คนรู้ว่าในโลกนี้ยังมีพระอรหันต์อยู่ในสมัยนั้น เมื่อพระโมคคัลลานะ กับพระปินโดภารทวาชะ ได้บาตรมาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตำหนิ ว่าวัตถุประสงค์ของพระองค์ ที่มาประกาศพระศาสนาที่นี่ ไม่ได้ต้องการที่จะให้คนเนี่ย งมงาย ไม่ต้องการให้คนมาศรัทธาเลื่อมใสในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เรียกว่าไม่ต้องการคนโง่ๆเข้ามา สู่ศาสนาของพระองค์ พระองค์ต้องการคนที่มีคุณภาพก็คือคนที่มีปัญญา เพราะฉะนั้น บรรยากาศในนครราชคฤห์ในช่วงนั้นน่าจะเป็นการคล้ายๆกับประเทศไทยปัจจุบันนี้ ที่เกิดสำนักขึ้นมากมาย เกิดเจ้าลัทธิอะไรขึ้นมากมาย เนื่องด้วยว่าคนคงจะมีความทุกข์มากเช่นเดียวกัน แต่พอมาพบพระพุทธเจ้าก็เรียกว่ามาพบทางออก แนวใหม่เรียกว่ามาพบ หนทางหรือว่าแนวทางแก้ปัญหาชีวิต ของคนรุ่นใหม่นะเพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นที่ยอมรับของชาวนครราชคฤห์ในสมัยนั้น
ความยิ่งใหญ่ของกรุงราชคฤห์นอกเหนือจากการเป็นเมืองนักวิชาการแล้ว ยังเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าที่ยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาลด้วย เมืองแห่งนี้คือตลาดการค้าที่ยิ่งใหญ่ของบรรดาเศรษฐีแห่งชมพูทวีป จะเห็นได้ว่าภายในเขตเมืองเก่ามีร่องรอยของเส้นทางการค้าเกวียนเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 2,500 ปี อยู่ไม่ไกลจากประตูเมืองหลักของกรุงราชคฤห์ เป็นรอยเกวียนบรรทุกสินค้าอันหนักอึ้งที่ถูกกดทับลงไปที่เส้นทางภูเขาหิน จนเกิดรอยลึกในเนื้อหิน ทำให้เกิดจินตนาการขึ้นว่า เส้นทางคาราวานการค้าของเหล่ามหาเศรษฐีในยุคนั้น จะมีความยิ่งใหญ่สักเพียงใด
ภาพรวมของแดนภารตะหรืออินเดียในสมัยนั้นว่ากันว่ามีถึง16แว่นแคว้น นะจรดมหาสมุทรทั้ง4เลยทีเดียว ถ้าเรามองถึงภาพอินเดียในปัจจุบันนี้ก็มีอยู่28รัฐกับอีก6เมือง เท่าที่เราชมแผนที่อินเดียก็กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าเรามองถึงในสมัยนั้นน่ะ ซึ่งความเจริญเทียบเท่าสมัยนี้ไม่ได้การเดินทางก็คือการคมนาคมด้วยการเดินด้วยเท้า นะคงไม่มีรถยนต์ไม่มีรถไฟและไม่มีเครื่องบินการสื่อสารอื่นๆเทคโนโลยีอื่นๆคงจะมีไม่มากนัก นะอย่างมากก็เร็วที่สุดก็คือ ขี่ม้า นะฮะ ดังนั้น คิดว่านครราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวม ถ้าพูดถึงในสมัยปัจจุบันจะเข้าใจง่ายๆก็เรียกว่า ตลาดการค้าเสรี นะอาจจะบอกว่าเป็นมหาอำนาจ นะเป็นมหาอำนาจในยุคนั้นถ้าพูดถึงประเทศไทยก็เรียกว่า ราชคฤห์เหมือนกับกรุงเทพมหานคร นะฮะหรือจะบอกว่า ถ้ามองทั้งโลกก็อาจจะเป็นแบบว่าญี่ปุ่นยุโรปอเมริกาอย่างเงี้ยนะฮะก็คือ ถนนทุกสายมุ่งตรงสู่ราชคฤห์นะเพราะฉะนั้นราชคฤห์น่าจะ มีเศรษฐีหลายๆตระกูล นะฮะเรียกว่า นวเศรษฐีเศรษฐีนวโกฏเนี่ยก็มาจากนครราชคฤห์เนี่ยนะฮะถ้าหากว่าเราศึกษาให้ดีนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจที่ราชคฤห์เนี่ยรุ่งเรืองทุกอย่าง ทางด้านกำลังพลทางด้านกองกำลังทหารเรียกว่าทหารสามเหล่าทัพเนี่ยก็รวมกันอยู่ที่ราชคฤห์เนี่ย ดังนั้นราชคฤห์น่าจะเป็นจุดเป้าหมายของการค้าขายในสมัยพุทธกาลแม้ว่าการเดินทางมาจะเดินทางมาด้วยความยากลำบากอย่างไร สังเกตดูว่าท่าน สุทัตตะหรือท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีซึ่งอยู่แคว้นโกศลจากนครสาวัตถี คุมกองกำลังเกวียนคาราวานประมาณ500เล่ม500เล่มหรือ 1,000 เล่มเนี่ย ก็มุ่งหน้ามาสู่ที่นี่พูดถึงแคว้นอื่นๆแคว้นอวันตีแคว้นอัสสกะ ดังนี้เป็นต้นก็ต่างก็มุ่งมาที่นครราชคฤห์ ฉะนั้นราชคฤห์จึงเป็นจุดเป้าหมายของนักที่ลงทุนเรียกว่านักธุรกิจการค้านะฮะ
ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของกรุงราชคฤห์สะท้อนให้เห็นภาพผ่านเรื่องราวของถ้ำโสนพันธาหรือถ้ำพระคลังมหาสมบัติของพระเจ้าพิมพิสาร เชื่อกันว่าเป็นถ้ำสำหรับเก็บมหาสมบัติ ถ้ำหินนี้เกิดจากการขุดเจาะภูเขาเวภาระบรรพตซึ่งมีอยู่สองถ้ำติดกันเกิดจากหินก้อนเดียวกัน ถ้ำที่อยู่ทางทิศตะวันตกเป็นถ้ำที่เชื่อว่ามีการรักษาความปลอดภัยและมีเส้นทางไปสู่มหาสมบัติ ทุกวันนี้ยังมีนักท่องเที่ยวทั่วอินเดียและผู้แสวงบุญชาวไทยแวะเวียนไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับสมบัติพระเจ้าพิมพิสารมิได้หยุดหย่อน ชื่อของถ้ำโสนพันธาน่าจะมาจากถ้ำด้านตะวันตกนี้ เพราะโสนพันธาแปลว่าคลังทองคำ พื้นที่ด้านในของถ้ำเป็นห้องรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 10.4 คูณ 5.2 เมตร ผนังถ้ำด้านนอกมีประตูและหน้าต่าง ทั้งด้านในและด้านนอกของถ้ำมีอักขระโบราณและเครื่องไม้ต่างๆ สลักไว้หลายแห่ง ด้านซ้ายของประตูมีรูปเล็กๆของพระวิษณุ จึงเป็นไปได้ว่าถ้ำสองแห่งนี้อยู่ในการครอบครองของชาวฮินดูมาเป็นเวลาช้านาน และใช้เป็นที่ประกอบพิธีทางศาสนา ระหว่างประตูและหน้าต่างมีอักษรโบราณสลักไว้ ซึ่งอาจเป็นรหัสลับ หรือลายแทงที่บอกเส้นทางไปสู่พระคลังมหาสมบัติแห่งนี้ก็เป็นได้ คนในท้องถิ่นเชื่อกันว่า พระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระราชมารดาของพระเจ้าอาชาติศัตรู เป็นผู้เก็บซ่อนมหาสมบัติหลังจากที่พระเจ้าอาชาติศัตรูทำปิตุฆาตพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา ต่อมาภายหลังจึงยกให้กับลัทธิเชนของศาสนาฮินดู เชื่อกันว่าถ้ำนี้ยังมีสมบัติอยู่ และรอผู้มีบุญที่คู่ควรกับสมบัติในถ้ำมาเปิด จึงจะสามารถเปิดได้ ชาวท้องถิ่นเล่าต่อกันมาว่า เส้นทางที่จะไปยังถ้ำมหาสมบัตินี้ อาจเป็นเส้นทางที่ทะลุผ่านภูเขาเวภาระบรรพตไปออกถ้ำสัตบัญคูหาอีกฝั่งหนึ่งได้ เมื่อครั้งอังกฤษยังปกครองอินเดียอยู่ อังกฤษเคยพยายามระเบิดผนังถ้ำเพื่อหาทางเข้าไปค้นหาสมบัติ แต่ก็ทำไม่สำเร็จยังเหลือร่องรอยไหม้ดำๆที่เกิดจากการยิงปืนใหญ่ไว้ตรงขอบประตูด้านบนของทางเข้าถ้ำ ความลี้ลับของถ้ำนี้ยังคงมีอยู่ตลอดมา อักษรและเครื่องหมายโบราณยังไม่มีผู้ใดสามารถถอดรหัสได้ จึงเป็นปริศนาลึกลับของถ้ำโสนพันธาจนถึงทุกวันนี้ กรุงราชคฤห์ในวันนี้มีหลายอย่างให้ศึกษา ราชคฤห์คือเมืองตัวอย่างที่มีพระราชาเป็นองค์ศาสนูปถัมภกที่ดีเลิศ ราชคฤห์คือเมืองแห่งการค้าเสรีอันรุ่งเรืองในอดีตกาล ราชคฤห์คือเมืองที่มีการแพร่เจริญก้าวหน้า เพราะมีหมอชีวกะโกมารภัจจ์เป็นหมอผู้อุทิศตน ราชคฤห์คือเมืองที่มีวัดในพระพุทธศาสนาเป็นแห่งแรก และราชคฤห์คือเมืองที่พระบรมศาสดาทรงประกาศหลักการของพุทธศาสนาได้สำเร็จและสืบสานมาได้จนถึงทุกวันนี้
จริงๆในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะฮะ จุดสำคัญของที่นครราชคฤห์ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยก็คือวัน มาฆบูชา วันมาฆบูชาเนี่ยถือว่า เป็นวันสำคัญที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศหลักของพระโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งหลักพระโอวาทปาติโมกข์นี่แหละที่ทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน นะฮะ ซึ่งหลักพระโอวาทปาติโมกข์เราทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะฮะอันเป็นต้นว่าสัพพปาปัสสะอกรณังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง เรียกว่าละชั่วทำดีแล้วก็ทำจิตให้ใสให้สะอาดบริสุทธิ์เนื้อความย่อๆนะฮะ ถัดมาขันตีปรมังตโปติตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา นหิปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโต นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายในการนับถือพระพุทธศาสนา เป้าหมายก็คือว่าจุดสูงสุดในการนับถือพระพุทธศาสนาเมื่อนับถือพระพุทธศาสนาแล้วจะได้อะไร นั่นก็คือพระนิพพานคนที่จะไปถึงพระนิพพานได้จะต้องมีความอดทนจะต้องมีตบะอย่างแรงกล้า และก็รวมไปถึงว่าคุณสมบัติของคนที่จะเป็นบรรพชิตหรือนักบวชในพุทธศาสนานั้นจะต้องเป็นผู้ที่วางศัสตราอาวุธ คือไม่เข็นฆ่าไม่เบียดเบียน และก็ถัดมาอนุปวาโทอนุปคาโทปาติโมเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะพัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนัง ข้อความนี้ถือว่าเป็นปรัชญาหรือเป็นหลักปฏิบัติของชาวพุทธเลยทีเดียวทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาก็คือเมื่อเป็นชาวพุทธแล้วจะต้องเป็นผู้ไม่กล่าวร้ายไม่ว่าร้ายต่อใคร นะจะต้องเป็นผู้ยินดีมักน้อยสันโดษในปัจจัยสี่ในเสนาสนะที่นอนที่นั่งอันสงบสงัด และถ้าเป็นพระ หรือเป็นโยมถ้าเป็นพระก็ต้องสำรวมในพระปาติโมกข์ถ้าเป็นโยมก็ต้องสำรวมในศีลห้า นะเป็นต้น และที่สำคัญก็คือว่า รู้จักประมาณในการใช้สอยปัจจัยสี่นะไม่ว่าจะเป็นอาหารบิณฑบาตเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยแม้กระทั่งยารักษาโรค และที่สำคัญก็คือประการสุดท้าย มันกระทำความเพียรอยู่เนืองนิดคือยกระดับจิตให้สูง ซึ่งตรงกับพระบาลีว่าอธิจิตเตจะอาโยโคนะการประกอบความเพียรในอธิจิต นะฉะนั้นเมื่อเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเดินทางมาสู่นครราชคฤห์แล้วอย่างน้อยๆก็ต้อง รู้จักหลักของ พระโอวาทปาติโมกข์นะเมื่อรู้จักหลักแล้วเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 2,600 ปี พุทธศาสนาเราอยู่ได้ด้วยหลักของโอวาทปาติโมกข์แม้กระทั่งในประเทศไทยทั้งหมดก็เช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือว่า ในประเทศไทยเรามีวัดมากกว่า 35,000 แห่ง และสำนักสงฆ์มากกว่า 6,000 แห่ง ราชคฤห์เป็นวัดแห่งแรกในพุทธศาสนามีพระเวฬุวันมหาวิหารเป็นหลัก